นี่คือประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการเพลงร็อกในอเมริกานะครับอัลบั้ม Born in the ยู เอส เอ นะครับของ Bruce Springsteen หรือ The Boss นะครับอัลบั้มนี้มีอายุครบ สี่สิบ ปีบริบูรณ์ครับออกวางจำหน่ายในเดือนมิถุนายนนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับเป็นอัลบั้มที่ทำให้ Bruce Springsteen กลับมาโด่งดัง The Boss กลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งโอ้โหมี World Tour ทะลุข้ามปี คนไปดูคอนเสิร์ตแบบเต็มที่เลยนะครับอัลบั้มนี้จุดที่เตะตาจริงๆเนี่ยก็คือหน้าปก หน้าปกเนี่ยนะครับเป็นภาพด้านหลังของ Bruce Springsteen นะครับใส่เสื้อทีเชิ้ตสีขาวใช่ไหมกางเกงยีน มีหมวกเบสบอลสีแดงนะครับแล้วก็กลับหลังนะมีธงชาติสหรัฐนะครับเป็น background ด้วยนะครับ The Boss นะครับก็เปิดเผยความเป็นมาของข้างหลังภาพนี้นะครับก็คือเขาบอกว่าก้นเขาว่าดูสวยกว่าหน้าซะอีกเออเป็นอย่างนั้นนะครับช่างภาพที่ถ่ายให้นะครับเป็นช่างภาพสุภาพสตรีครับเป็นช่างภาพที่ถ่ายภาพให้กับบรรดาร็อกเกอร์ทั้งหลายนะครับเธอชื่อแอนนี่เลโบวิตส์นะครับในอัลบั้มชิ้นนี้นะครับถ้าเราดึงซองข้างในออกมานะครับก็จะเป็นภาพของสมาชิก E Street Band ถ่ายเป็นขาวดำนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งพอกลับด้านพลิกด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น Bruce Springsteen แบบโอ้ยืนเท่เลยนะครับแล้วก็ยังมีเนื้อเพลงเป็นแถบกระดาษให้เราได้ดูอีกด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในปีนี้บริษัทโคลัมเบียที่เป็นต้นสังกัดนะครับออกอัลบั้มไวนิลนะครับพิเศษออกมาเลยเป็นสีแดงนะครับแล้วก็มีภาพมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับแต่ขายหมดแล้ว ใครสนใจก็ไปฟังเพลงดังๆได้เลยนะครับที่ตัดออกมาเป็นซิงเกิลสมัยนั้นนะเวลาเขาออกอัลบั้มเนี่ยนะครับจะโปรโมทเนี่ยก็จะตัดเป็นเพลงเป็นเพลงเป็นเพลงไป Born in the ยู เอส เอ ตัดเป็นเพลงที่สามนะเพลงแรกคือ Dancing in the Dark เพลงที่สอง Cover Me เพลงที่สาม Born in the ยู เอส เอ เพลงที่สี่ I'm on Fire แล้วก็ My Hometown โอ้โหอัลบั้มชิ้นนี้สุดยอดจริงๆลองไปฟังใน Spotify ได้เลยนะครับ Born in the ยู เอส เอ สี่สิบ ปีบริบูรณ์ครับ